อ่ะเรามาลองดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับข้อนี้ถามว่ายากไหม ก็ไม่ยากแต่ถามว่ามันง่ายไหม <laughs> มันก็ไม่ง่ายนะครับแล้วยังมีข้อจำกัดอีกว่าในการทำโจทย์ข้อสอบเตรียมสอบเข้าหนูมีเวลาแค่สองนาทีโดยประมาณเนี่ย เรามาเริ่มกันเลยว่าโจทย์ข้อนี้หนูจะทำยังไง อันดับแรกนะ มันเอาเศษส่วนซ้อนเนี่ยครับมาหลอกล่อเรา ให้เรารู้สึกว่ามันโหมันซับซ้อนมันมีความวุ่นวายแล้วมันดูแล้วมันไม่น่าจะคิดได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่ถามคำถามเล่นๆก่อนพี่เอาแค่นี้ก่อนดูนะดูแค่นี้ก่อนนะดูแค่นี้ก่อนแค่ข้างบนนี้นะ ยังไม่ต้องไปดูอะไรเยอะดูเท่านี้พอ หนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสามพี่ถามคำถามง่ายๆ ปกติเราบวกลบเลขที่เป็นเศษส่วนเราทำอะไรกัน อ่าอันดับแรกหนูต้องทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหม อ่าแล้วหนูก็คูณล่างคูณบนคูณบนคูณล่างอะไรก็แล้วแต่หนูใช่ไหม มันมีทริคง่ายๆครับวิธีการทำง่ายๆถ้าหนูมีเลขเศษส่วนแค่สองตัวนะแล้วหนูต้องการทำส่วนให้เท่ากันนะครับวิธีการทำที่ง่ายที่สุดเลยเขาชอบทำวิธีนี้คือ เอาตัวเศษ ตัวส่วนข้างล่างกับเศษส่วนข้างล่างเนี่ยมันคูณไขว้กันคูณไขว้คือทำงี้ครับ เอาตัวนี้คูณตัวนี้ ตัวนี้คูณตัวนี้ แล้วข้างล่างสองตัวนี้คูณกันเอง อ่า เอาให้ดูตัวเลขก่อนนะให้ดูตัวเลขก่อนนะ วิธีการของพี่มันจะออกมาเป็นอย่างนี้จากข้างบนนี้นะแค่นี้นะเอาแค่นี้นะแค่นี้นะข้างบนก่อนนะ สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นงี้ครับพอหนูคูณไขว้ปุ๊บมันจะเกิดมาเป็นงี้สาม ใช่ไหมสามใช่ไหม แล้วลบอ่าพี่ลบตามเครื่องหมายเขานะเพราะมันเป็นลบนะแล้วสองไปคูณหนึ่งไขว้กันใช่ไหมได้สอง แล้วเสร็จปุ๊บข้างล่างเนี่ยสองกับสามคูณกันเองคำตอบได้หก มันเป็นอย่างนี้จริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆหนูลองคิดตามตามเลขแบบพื้นฐานที่หนูเคยเรียนมาก็ได้สองเนี่ยหนูอยากทำเป็นหก หนูต้องคูณสามคูณล่างก็คูณบนข้างบนก็เลยกลายเป็นสามไง ส่วนเลขสามข้างล่างที่เป็นตัวส่วนอีกตัวหนึ่งหนูต้องคูณสองเพื่อกลายเป็นหกข้างบนก็ต้องคูณสองไงมันก็เลยกลายเป็นสองไงแล้วพอส่วนหนูหกเท่ากันหนูก็จับมาสามลบสองข้างบนถูกไหม คำตอบก็ได้หนึ่งส่วนหก ถูกไหม อันอันนี้พี่พี่สร้างให้หนูเห็นก่อนนะว่าหลักการของพี่พี่จะทำแบบเนี้ยทุกชุด สังเกตนะพี่มีกี่ชุดที่เห็นตัวอย่างง่ายๆเนี่ย นี่ นี่ นี่นี่นี่ แล้วยาวไปถึงเป็นพันเลยลูกถึง สองพัน เลย แต่ถามหน่อยแล้วพี่จะไปทำทำไมให้มันเยอะ ก็ทำให้มันเห็นแนวทางในการคิดเลขก็จบแล้ว โอเค อ่ะบางคนบอกโหมันเริ่มเยอะโอ้พี่ทำไม่ไหวเว้ยเอาลองก่อนลองดูก่อนอ่ะดูนะ ดูตัวล่างนะก้อนนี้นะพี่ให้มองก้อนนี้นะก้อนนี้นะพี่ใส่วงเล็บตรงนี้นะครับดูก้อนนี้นะ พี่หารตัวนี้นะอย่างนี้ก่อนนะอ่ะให้เห็นงี้ก่อนนะ พี่ใช้วิธีเดิมคูณไขว้แล้วข้างล่างคูณกันเอง ถ้างั้นพี่ถามก่อนถ้าคูณไขว้พี่ได้เลขอะไรครับ สี่ไปคูณหนึ่งได้สี่ถ้างั้นพี่ได้สี่ลบใคร ลบสาม แล้วหารใคร หารสามคูณสี่ได้สิบสอง อ่าสามคูณสี่นะครับสามคูณสี่จริงๆตัวเนี้ยสามคูณสี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนตรงนี้ให้นิดนึงเพราะว่าบางครั้งเดี๋ยวพอตัดตัวเลขแล้วมันจะเห็นชัดเขียนค้างไว้ก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับพี่ขอสองคูณสามก่อนจริงๆมันได้หกนั่นแหละไม่มีปัญหาแล้วข้างล่างมันสี่คูณสามก็ได้สิบสอง แต่ถ้ามันเขียนเลขเป็นหกกับสิบสองบางครั้งอาจจะดูยุ่งยากในการตัดเลขแต่ถ้าเห็นเลขชัดๆสองกับสาม สามกับสี่เดี๋ยวหนูจะเห็นภาพง่ายขึ้น โอเคพี่ขอทำต่ออีกสักสองอันสามอันให้เห็นภาพนะครับนิดเดียวนะดูนะดูนะดูดีๆนะ พี่กำลังจะบอกว่าตรงนี้คูณคูณของพี่มาจากตรงนี้นะครับตรงนี้นะตรงนี้นะ แล้วพี่กำลังจะทำชุดบนตัวนี้กับชุดล่างตัวนี้เหมือนตะกี้ที่พี่ทำ โอเคนะครับถ้างั้นพี่เริ่มทุกอย่างเหมือนกันนะ ข้างบนพี่ก็จะกลายเป็นห้าลบสี่ ส่วนด้วยสี่คูณห้า หลักการเดิมนะจริงๆสี่คูณห้ามันได้ยี่สิบนะครับไม่มีอะไรนะไม่ได้มีผลอะไรแต่พี่เขียนแค่ให้ดูก่อนว่ามันมาจากสี่คูณห้าได้ยี่สิบเท่านั้นเองโอเคนะอ่ะทีนี้ดูต่อนะ ข้างล่างทำเหมือนกันนะหกกับห้าไขว้กันนะถ้างั้นได้หกนะครับลบใครลบห้าแล้วหารตรงนี้นะได้ห้าคูณหกนะ โอเค อ่ะโอเคนะครับทีนี้ดูต่อนะ พจน์ถัดมา พี่เว้นเลยแล้วพี่ไปดูตัวสุดท้ายเลยไปดูตัวสุดท้ายเลยนะไปดูตัวสุดท้ายเลยนะดูนะดูดีๆนะตัวสุดท้ายพี่นะ คูณนะแล้วตึ๊บตึ๊บตึ๊บไปจบพจน์สุดท้ายเลยนะพจน์สุดท้ายเลยนะ ทุกอย่างทำเหมือนเดิมที่หนูทำคูณไขว้ซะ ข้างบนจะกลายเป็นหนึ่งเก้าเก้าเก้าลบหนึ่งเก้าเก้าแปดถูกไหมลูก ดูนะเหมือนเดิมนะไอ้นี่คูณไขว้ไอ้นี่คูณไขว้ข้างล่างคูณกันเองโอเคนะครับถ้างั้นข้างล่างคูณกันเองจะกลายเป็นเลขนี้นะ หนึ่งเก้าเก้าแปด คูณหนึ่งเก้าเก้าเก้าโอ้โหเลขเพียบเลย แต่ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจอ่าหานะหานะทีนี้มาดูพจน์ล่างนะพจน์ล่างนะ กลายเป็น สองพัน ลบนะ หนึ่งเก้าเก้าเก้า หารด้วย หนึ่งเก้าเก้าเก้าคูณ สองพัน โอเคเออ อ่ะทีนี้เดี๋ยวขยับให้ดูเต็มๆก่อนนะครับ พอหนูทำมาถึงบรรทัดเนี้ยจริงๆถ้าพี่พูดตรงๆนะถ้าพี่ทำแบบไม่ได้อธิบายอะไรหนูนะพี่ก็เขียนเลขของพี่ไปปุ๊บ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 อาจจะใช้เวลาตรงเนี้ยสักนาทีหนึ่งโดยประมาณทีนี้มาดูนะครับ ถ้าอธิบายให้เห็นภาพชัดเจนง่ายขึ้นดูนะเห็นตัวนี้ไหม ลบกันเหลือหนึ่ง เนี่ย ลบกันเนี่ยเหลือหนึ่ง เนี่ย ลบกันเนี่ยเหลือหนึ่ง เนี่ย ลบกันเหลือหนึ่ง เฮ้ยจะเห็นว่าตัวเศษของทุกอันเนี่ยเหลือหนึ่งหมด ไม่ว่าจะเป็นเลขที่เยอะที่สุดก็ยังเหลือหนึ่งดูดิ เนี่ย หนูลบยังไงก็หนึ่งลูก หนูลบยังไงก็หนึ่ง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันก็จะกลายเป็นเศษส่วนซ้อนกันอยู่ก็จริง โอเคไหมครับ แต่ถ้าเราดูตัวเลขจริงๆเนี่ยมันสามารถตัดเลขได้แล้ว เพราะข้างบนก็ติดเศษส่วน ข้างล่างก็ติดเศษส่วน โอเคไหมถ้างั้นถ้าพี่ดูตัวเลขจริงๆนะ ดูนะ ข้างบนนะขอเขียนอีกหนึ่งชุดนะครับมันจะกลายเป็นตัวนี้มันจะกลายเป็นตัวนี้ หนึ่ง หารด้วยสองคูณสามใช่ไหม สองคูณสามใช่ไหม แล้วพี่กำลังจะเปลี่ยนไอ้หารตัวเนี้ย เป็นคูณเป็นคูณนะ แล้วพี่พลิกกับเศษกับส่วน มันจะกลายเป็นตัวนี้ครับไอ้สามส่วนสี่เนี่ยจะขึ้นมาอยู่ข้างบนแบบนี้ อ่าแล้วตัวนี้มันก็จะกลับเศษกลับส่วนเป็นอย่างนี้ นี่คือคู่นี้หนึ่งคู่นะ คู่นี้นะหนึ่งคู่นะหนึ่งชุดนะ แล้วพี่จะมีแบบเนี้ย ทุกชุดไล่ไปเรื่อยๆ ทุกชุดไล่ไปเรื่อยๆถ้างั้นตอนนี้สิ่งที่พี่ทำนะครับพี่จะคูณด้วยหนึ่งส่วนด้วยสี่คูณห้าข้างล่างอย่างที่พี่บอกนะครับถ้าพี่ใส่เลขหกสิบสองอะไรบางครั้งมันตัดแล้วมันดูยากแต่ถ้าให้เห็นเลขพวกนี้มันจะดูง่ายกว่า และ คูณเปลี่ยนหารนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอหารตัวเนี้ยไอหารตัวเนี้ยเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนถ้างั้นพลิกเลยครับ ห้าคูณหกขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วหนึ่งมาอยู่ข้างล่าง ดูนะแล้วถ้าพี่ทำตัวเนี้ยไปเรื่อยๆจนถึงพจน์สุดท้าย คูณนะครับไอ้พจน์สุดท้ายของพี่อ่ะมันจะกลายเป็นใคร หนึ่งหารด้วย หนึ่งเก้าเก้าแปดคูณด้วยหนึ่งเก้าเก้าเก้า แล้วก็คูณด้วยกับเศษกับส่วนล่างขึ้นบนก็กลายเป็นหนึ่งเก้าเก้าเก้าคูณ สองพัน สองพัน นะหารหนึ่ง ข้อนี้ดูยาวนิดนึงนะแต่เหมือนคนเห็นทางสว่างนะลูก สังเกตนะ เฮ้ย ตัดดิตัดดิสามตัดสามได้ สี่บนตัดสี่ล่างได้ ห้าบนตัดห้าล่างได้แล้วมันก็จะตัดกันไปหกบนหกล่างเจ็ดบนเจ็ดล่างตัดหมดเลย แล้วสิ่งที่เกิดคืออะไรไอ้เก้าเก้าแปดเนี่ยมันก็จะเจอหนึ่งเก้าเก้าแปดก่อนหน้านี้ตัดกันไป แล้วหนึ่งเก้าเก้าเก้าก็จะตัดกันทิ้งอีก เบ็ดเสร็จข้อนี้จริงๆเนี่ยหนูจะเหลือตัวเลข สองตัว สองตัวนั่นคือตัวไหน นี่ไง ข้างบนมี สองพัน ข้างล่างมีเลขสอง ถ้างั้นเลขทั้งหมดที่หนูเห็นในโจทย์ข้อนี้มันเหลือเลขเท่านี้เองลูก สองพัน หารสอง แล้ว สองพัน หารสอง หนูคิดเลขไม่ทันหรือไงคำตอบข้อนี้ตอบ หนึ่งพัน นี่ไง ข้อนี้คำตอบเป๊ะเลยครับคำตอบข้อนี้ตอบหมายเลขสอง อ่าโอเคนะอ่าพี่ขยับให้ดูนะครับว่าโจทย์ข้อนี้ทั้งหมดที่ทำมาเนี่ย เบ็ดเสร็จตอบ หนึ่งพัน แล้วเราได้คำตอบแน่นอน ข้อนี้ใช้เวลาจริงๆเนี่ยประมาณสองนาทีหนูเสร็จถ้าไม่ได้เสียเวลาในการพูดอธิบายอะไรนะใช้เวลาประมาณสองนาทีหนูสามารถทำได้ถ้าหนูเข้าใจทริคในการเริ่มต้นของโจทย์ข้อนี้ก่อน แต่ถ้าไม่เข้าใจในการเริ่มต้นของโจทย์ข้อนี้มันไปไม่ถูกแน่นอนเพราะโจทย์ข้อนี้ซับซ้อนเลย นะครับ โอเคนะข้อนี้หวังว่าน่าจะเป็นแนวทางในการทำโจทย์ลักษณะแบบเศษส่วนซ้อนที่เป็นลักษณะบวกลบแล้วเริ่มจะเห็นว่าตัวเลขมันเริ่มเรียงต่อกันเป็นชุด นะครับมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราให้เห็นภาพว่าเราสามารถประยุกต์วิธีนี้ไปใช้งานได้นะครับ